สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสองนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกแล้วนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Suzuki Swift นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่ชื่นชอบการขับรถเก๋งเกียร์ธรรมดานี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ ไปครับ
Suzuki Swift คันนี้นะครับ คุณลูกค้าก็ มาพร้อมด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ คันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แรง สองแสน ต้นๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นย่อย จี แอล นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างใหม่นะครับ เป็นรถปีใหม่เลย ชุดแต่งรอบคัน ส่วนล้อนะครับ ก็จะเป็นชุดล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อหัวน็อตนี่คือไม่มีขยับเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ รองรับ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็เดินทางมาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับ ปรึกษาการออกรถว่าใช้เอกสารยังไงก็เรียนเชิญได้ทุกสาขานะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันดีกว่านะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบกุญแจ smart keyless นะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะ เวลาเราจะสตาร์ทรถเราก็เพียงแค่กดปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และดับเครื่องยนต์นะครับ โอ้ยเลขไมล์คันนี้นะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ สี่หมื่น ต้นๆนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นเลขไมล์ที่วิ่งน้อยครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ คุณลูกค้า ออปชั่นบนพวงมาลัยก็จะไม่มีนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบธรรมดานะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดานี่ผมบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะครับ คันนี้ อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะเป็นแบบ standard นะครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเล่นคู่ตัว สามารถเล่นแผ่น อี ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ เรื่องของความใหม่ความสดนี่คือไม่ต้องห่วงนะครับ ใหม่แน่นอนครับ รถสวยวิ่งน้อย ปีใหม่ด้วย ทางร้านการันตีให้เลยนะครับ เบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้านะครับ ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ ในส่วนของตอนหลังก็สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากรถคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Suzuki Swift จี แอล ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สองแสน ต้นๆนะครับ แถมได้รถปีใหม่ด้วย สภาพรถก็ใหม่วิ่งน้อย ส่งสบายๆด้วยนะครับ คุณลูกค้าอย่าลืมนะครับ อย่าได้รถใช้งานราคาสบายกระเป๋า ออกง่ายอนุมัติไว มาที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ